สวัสดีครับในคลิปนี้เรามากันที่วัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตรงบริเวณทางเข้านะครับ คลิปนี้ก็เหมือนจะเป็นคลิปเก็บตกนะฮะของการมาเที่ยวกระบี่เมื่อสักสองปีที่แล้วนะที่เราเคยลงไปในคลิปก่อนหน้านี้คลิปนั้นก็จะเป็นการเที่ยวเกาะแล้วก็พวกร้านอาหารครับสำหรับวัดถ้ำเสือในคลิปที่แล้วนี้เรายังไม่ได้มานะฮะ คลิปนี้ก็เลยต้องตามมาเก็บตกครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศภายในบริเวณวัดกันก่อนนะครับนี่ครับหลังจากผ่านจุดคัดกรองนะครับ เข้ามาด้านใน ก็จะมีป้ายบอกทางครับ ถ้าจะไปขึ้นที่จุดชมวิวนะก็เดินตรงไปข้างหน้าครับ ในบริเวณรอบๆนี้ก็จะมีจุดเช่าวัตถุบูชานะครับ ของศาลาหลวงปู่ทวด ก็อยู่ตรงบริเวณหน้าทางเข้านี้เลยครับ สำหรับใครอยากจะเข้าชมถ้ำเสือนะฮะ ก็ให้ไปทางซ้ายครับ แต่ถ้าขึ้นไปจุดชมวิวนะก็เดินตรงไปครับ เอาละเดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยครับ ในบริเวณวัดนี่ก็จะมีลิงอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ยเดินเข้ามาตรงจากปากทางเข้าก็จะเจอเลยครับ ลิงที่อยู่บริเวณด้านหน้าครับ ด้านบนกำลัง กินของกินอยู่เลยครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราเดินทางไปกันต่อดีกว่าครับ เส้นทางยังอีกยาวไกลครับ ในคลิปนี้คิดว่าน่าจะต้องเหนื่อยแน่นอนฮะ จากจุดนี้ครับไปที่ทางขึ้นชมวิวทิวทัศน์ในอีก ห้าสิบห้า เมตรนะครับ อันแค่ทางขึ้นนะครับ แต่ขึ้นไปข้างบนอีกนี่เท่าที่จำได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ขั้นนะครับ เข้ามาด้านในครับ ด้านในนี้ก็จะมีร้านผลไม้ปั่นด้วยนะครับ แล้วก็ร้านขายน้ำครับ อาจจะต้องเตรียมตัวให้ดีครับก่อนที่จะขึ้นไปด้านบนนะฮะ เพราะเท่าที่อ่านมาเนี่ยด้านบนเขาไม่มีน้ำขายนะครับ ก็อาจต้องเตรียมไปตั้งแต่ด้านล่างครับ นี่ฮะบันไดทางขึ้น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ขั้นจริงด้วยครับ เดี๋ยวขึ้นไปกันเลยครับ อันนี้มีป้ายบอกไว้นะครับว่าห้ามเล่นกับหมาแล้วก็ลิงนะฮะ เดี๋ยวมันจะกัดเอาครับ นี่ฮะก็จะเห็นว่าข้างบนมีห้องสุขาอยู่สองห้องนะครับ แล้วก็ป้ายบอกว่า ขึ้นไปด้านบนเนี่ยสูง ห้าร้อยห้าสิบ เมตร และควรนำน้ำดื่มไปทานด้วยนะครับ ดูท่าทางจะโหดเหมือนกันนะฮะเนี่ย ไปกันเลยครับ ที่นี่เขาเปิด แปดโมงเช้านะครับ เรามาถึงตอน แปดโมงครึ่งครับ โชคร้ายนิดหน่อยตรงที่มาถึงแล้วฝนตกนะฮะ ก็เลยต้องนั่งรอสักพักหนึ่ง โชคดีที่ตกไม่หนักครับ แป๊บเดียวก็ โอ้โห ตรงนี้ โห ใช้ได้ครับตรงนี้ ไปกันเลยครับ อันนี้ความชันนี่น่าจะระดับ เกือบเกือบเก้าสิบได้เลยนะ เก้าสิบ องศาครับ คลิปนี้อาจจะได้ยินเสียงหอบเยอะหน่อยนะครับ และด้วยความสูงของแต่ละขั้นนะครับ เขาค่อนข้างจะสูงครับแต่จะเรียกได้ว่าเป็นการปีนเลยนะครับ ขั้นแต่ละขั้นสูงมาก ขึ้นมาด้านบนไม่มีคนแล้วครับ แต่ต้องขออนุญาตถอดหน้ากากกันหน่อยนะครับ เอาละครับเราก็ขึ้นมาถึงจุดแรกกันแล้วครับนี่ครับพอมองลงไปที่วิวด้านล่างนะครับ ขนาดแค่ช่วงแรกก็เหนื่อยเลยครับ โอ้
พันกว่าขั้นใช่ไหม ที่เพิ่งสองร้อยสี่สิบแปดเอง
นี่ครับด้วยความชันครับเราก็เลยต้อง จับปลาไว้ด้วยครับ ไม่งั้นขึ้นไม่ไหวแน่นอนนะฮะ นี่ครับด้านบนก็จะมีหลัก ขั้นบันไดบอกไว้นะครับ ตอนนี้เรามาถึงขั้นที่สามร้อยสามสิบสามเลยครับ คิดในแง่ดีก็คืออีกไม่ถึงพันขั้นนะครับ ก็จะถึงแล้วฮะตอนนี้ฝนตกหนักแล้วครับ พี่เอต้องถอนตัวก่อนนะครับพอดูท่าทางแล้วต้องขึ้นกันอีกไกลครับ น่าจะไม่ไหวแน่ เอาละตอนนี้เราขึ้นมาหาที่หลบฝนกันต่อนะครับ ขึ้นมาเจอที่ขั้นสี่ร้อยหนึ่งครับตรงจุดนี้เขาจะมีเหมือน เป็นหน้าผานะครับให้เราพอจะหลบฝนได้ครับ ก่อนที่จะต่อขึ้นไปด้านบนนะฮะ พูดง่ายๆว่าตอนนี้เราเพิ่งขึ้นมาถึงได้ระยะหนึ่งส่วนสามของระยะทางทั้งหมดเองครับ เดี๋ยวให้ฝนซาลงสักหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินทางกันต่อครับ เอาละครับตอนนี้ฝนเริ่มซาแล้วครับเราเดินทางกันต่อเลยครับฝนในช่วงนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบ ตกเป็นช่วงๆนะครับ ตกสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีแล้วก็หยุดครับ มาถึงประมาณห้าร้อยขั้นนะครับก็จะเจอกับวิวสวยๆแบบนี้เลยครับ ช่วงระยะก่อนถึงพันขั้นแรกนะครับถือว่าโหดมากเลยนะครับ เพราะว่าขั้นบันไดค่อนข้างจะสูงครับ หลังจากนี้เราต้องต่อขึ้นไปอีกประมาณสองร้อยกว่าขั้นครับ คิดว่าน่าจะพอไหวอยู่นะครับตอนนี้ ตอนนี้เราขึ้นมาได้ประมาณ หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด ขั้นแล้วครับ ก็มีที่หลบฝนนะครับ เป็นศาลาค่อนข้างดีเลยฮะ คงต้องหลบฝนกันที่นี่กันสักพักนะครับ เพราะว่าฝนตกหนักแล้วตอนนี้ ตอนนี้บริเวณด้านนอกศาลานะครับ ฝนตกหนักเลยครับ จะมองอะไรไม่เห็นเลย แต่ก็อาจจะเป็นข้อดีนะครับ ตรงที่ทำให้เกิดทะเลหมอกครับ ไม่รู้ว่าพอขึ้นไปถึงด้านบนสุดแล้วเนี่ย จะเห็นเป็นทะเลหมอกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องมาคอยลุ้นกันครับ แต่ตอนนี้คงต้องรอให้ฝนซาลงสักพักก่อนนะครับ เราถึงจะเดินทางต่อกันได้ครับ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงยอดบนสุดกันแล้วนะครับ หลังจากเราขึ้นมาด้านบนก็จะเห็นวิวแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเราลองเดินต่อเข้าไปด้านในกันนะครับ อ๋อ ยังมีบันไดสามารถขึ้นไปด้านบนได้ด้วยนะครับ โอ้ ตรงนี้ก็วิวสวยครับด้านนอกครับ ตอนนี้รู้สึกว่าขาจะเริ่มสั่นแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าขาลงนี่จะไหวหรือเปล่านะเนี่ย โอ้ สวยครับ มีเหมือนทะเลหมอกครับ ไกลๆตรงนู้น บรรยากาศดีมากครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปกันต่อเลยครับ อ่ะ ขึ้นไม่ได้ครับ จริงๆแล้วตรงนี้นี่เขาปิดไว้แล้วนะครับ งั้นเราก็จะเห็นวิวอยู่แค่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวลองเดินสำรวจกันก่อนเนี่ย จะมีจุดอื่นที่เราสามารถไปชมวิวกันได้ครับ มาอีกด้านหนึ่งครับ ตรงจุดนี้ก็ต้องฝากรองเท้าไว้กันก่อนนะครับ ขึ้นไปชมด้านบนกันเลยครับ ด้านนี้วิวสวยครับ ก็จะเห็นด้านหนึ่งที่เป็นวิวเมืองนะครับ เมืองกระบี่ ส่วนด้านขวาครับก็เป็นวิวภูเขานะครับ เมื่อกี้เห็นมีทางลงไปถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวลองไปดูครับว่าสามารถไปถ่ายตรงจุดนั้นยังไงได้บ้างนะครับ ตอนนี้ดูวิวบริเวณตรงนี้กันไปก่อนครับ สำหรับวิวและบรรยากาศด้านบนนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ กับการที่ต้องเดินขึ้นบันได หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ขั้น ที่ถือว่าโหดว่าใช้ได้ครับ ว่าแต่ละขั้นเนี่ยเขาสูงกว่าบันไดทั่วไปนะครับ น่าจะสูงประมาณ สอง เท่าได้ครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราก้าวขึ้นแต่ละขั้นเนี่ยต้องก้าวยาวครับ เลยทำให้การขึ้นบันไดของที่นี่ก็น่าจะยากกว่าที่อื่นนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูวิวด้านบนกันต่อครับ เดินขึ้นมาด้านบนครับ ด้านนี้ก็จะเป็นวิวภูเขาครับ เหมือนในหนังเรื่องอวตารเลยนะครับตรงนี้ นี่ครับ สวยมากเลยฮะ สำหรับวัดถ้ำเสือนะครับ เราก็จะเห็นเขาถ่ายรูปที่จุดนี้นะครับ เอาไว้โปรโมทจังหวัดกระบี่อยู่บ่อยๆนะครับ เพราะวิวด้านบนนี่สวยแบบนี้นี่เองครับ สำหรับใครที่จะเดินทางมานะครับ ถ้าเป็น ผู้ใหญ่อายุสูงอายุหน่อยเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงครับ เพราะว่าที่นี่เขาไม่มีกระเช้านะฮะ หรือรถรางขึ้นมาก็ต้องอาศัยแรงขาครับ แรงขาขึ้นมาซึ่ง ขนาดว่าเด็กๆหนุ่มๆเนี่ยยังจะไม่ไหวเลยครับ ถ้าเป็นคนแก่นี่อาจจะยากครับ ถ้าใครยังไหวก็แนะนำให้เดินทางมากันนะครับ เอาละหลังจากนี้เราคงจะถ่ายรูปบริเวณด้านบนนี้กันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเที่ยวจุดท่องเที่ยวอื่นๆของจังหวัดกระบี่กันต่อครับ จากวัดถ้ำเสือครับ เรามาต่อกันที่สระมรกตนะครับ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดกระบี่นะครับ รอบนี้เรามีเวลาครับ ก็เลยหาโอกาสมาเที่ยวที่นี่กันครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณหน้าทางเข้านะครับ เมื่อกี้ตอนจอดรถเนี่ยมีค่าจอดรถด้วย สี่สิบบาทครับ ด้านหน้าก็จะมีแผนที่นะครับ บริเวณนี้ใกล้กับน้ำตกร้อนครับ ถ้าใครมาเที่ยวที่นี่หลายๆคนก็มักจะเลือกไปเที่ยวที่น้ำตกร้อนกันด้วยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันต่อนะครับ สำหรับค่าเข้าสระมรกตนะครับ คนไทยเด็ก สิบ บาท ผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาทครับ เอาล่ะเดี๋ยวเข้าไปด้านในกันเลยครับ เอาละตอนนี้เราเข้ามาด้านในกันแล้วครับ ข้างหน้าก็เป็นบริเวณเหมือนสระน้ำนะครับ น่าเล่นเหมือนกัน แต่ช่วงนี้เขาไม่ให้ลงเล่นนะครับ ไปกันต่อครับ จะมีป้ายบอกไว้ว่าต้องเดินไปอีก หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร ผมอ่านถูกไหมเนี่ย หนึ่งจุดสี่ กิโลเลยนะครับ โอ้ไกลมาก นี่ครับ บริเวณทางเดินที่นี่ทำดีนะครับ คล้ายๆกับที่เราไปน้ำตก อ่า อะไรนะ แม่น้ำสองสี คลองสองสีครับ ใช่ใช่ ตอนนั้นที่เราไปคลองสองสีกันนะ ทางเดินก็คล้ายๆกับแบบนี้นะครับ อากาศดีครับ เย็นร่มรื่น อุณหภูมิตอนนี้ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศานะฮะ ประมาณคนที่มาเที่ยวสระมรกตในช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นเพราะเป็นช่วงวันหยุดยาวครับ ตลอดทางนะครับก็จะได้ยินเสียงธรรมชาติครับ ใครที่ชอบธรรมชาติน่าจะชอบที่นี่ครับ สำหรับทางเดินที่นี่ค่อนข้างจะเดินง่ายครับ ส่วนใหญ่จะเป็นทางราบครับ ไม่ค่อยมีจุดที่จะต้องขึ้นเนินสักเท่าไหร่นะฮะ ครับเดินกันพอได้เหงื่อเราก็มาถึงกันที่สระมรกตกันแล้วครับ ก็จะมีประกาศเสียงตามสายนะครับ ว่าในช่วงนี้นี่ห้ามเล่นน้ำครับ บรรยากาศก็เลยจะไม่เหมือนในคลิปวิดีโอที่เราเคยเห็นนะครับ ก็จะมีการเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานในสระมรกต ในวันนี้ก็จะไม่เห็นภาพนั้นครับ และในคลิปนี้ก็คงจะให้ดูบรรยากาศของสระมรกตในวันนี้แทนครับ ครับ เดี๋ยวเราลงไปดูใกล้ๆนะครับ ก็ยังสามารถมาเดินเที่ยวถ่ายรูปกันได้อยู่ครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คงต้องลากันเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเก็บบรรยากาศการท่องเที่ยวที่ไหนอีกก็คงจะนำมาฝากกันอีกครั้งนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ